สวัสดีครับทุกท่านพบกับรายการ rbzgamer TV นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กันในเกม League of Legends นะครับผม วันนี้มีแขกรับเชิญครับ นั่นก็คือการเล่นของเรานั่นเองครับ การเล่นของเราครับ ชื่อบิ๊กครับผม เอาบิ๊กแนะนำตัวได้
ครับ สวัสดีครับ ชื่อบิ๊ก ครับ
บิ๊กไปบนดิบิ๊ก
ต้องไปล่างดิ
ไปบนดิ
ต้องอยู่กับ AD ด้วย
ต้องให้ซับอยู่ล่างดิ
ว่ะ ใช่ใช่พูดถูก
Don't you trust me?
วันนี้ผมจะมาเล่น Ahri mid lane นะครับผม
Should I make your pulse rise or stop?
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเจอกับใครใน mid lane นะครับ ปล่อยเข้าไปครับ
Shall we?
โอ้ฟิโอล่า mid ปวดหัวเลย
นอนน่าจะบอล
They're mine now.
มาแล้วครับ บาทของเรา คุณบาทของเรา
It's too late for mercy.
ในตอนนี้ก็ต้องใช้เวลาในการจับนะครับ
I know what they desire. How tempting. Don't hold back.
คินเด็ดเข้าห้องน้ำ
I know what
Master Yi ครับขอให้ขึ้นบนด้วยนะครับ
Indulge me.
CS เราได้นำคาตา เอ้ย ไม่ใช่คาตา ฟิโอล่า
How tempting.
นำฟิโอล่าไป4ตัวนะครับ
Don't you trust me?
ช่วงแรกๆก็เน้น CS ไปก่อนนะ ไม่ต้องบวก กาเลน ตายเปล่า ตายเปล่า ไม่ตาย กลับบ้านก่อนไหม มาสเตอร์ยี first blood ไปแล้วนะครับ ก็โดนทารอนฆ่าไปนะครับ ทั้งๆที่เก็บได้แล้วนะครับ โอ้โห ใส่ให้เต็มที่เลย ชามไม่โดน เซ็งเลย
No one will stand in my way. Don't look back.
โอ้ย โดนสตัน ผมว่าฟิโอล่าปรับใหม่น่าจะกวนกว่าเดิม แต่ skill เดิมที่ผมเกลียดที่สุดของฟิโอล่าก็คือ skill ulti มันนั่นเอง
อ้าวฟิโอล่าปรับใหม่เหรอ
ฟิโอล่ามันเป็นอย่างนี้ของมันอยู่แล้วตั้งแต่อัพ
How
patch ใหม่อะ แบบเก่ามันมีอยู่
Don't you trust me?
ตอนนี้นะครับเลนบนก็ได้ไป2 kill แล้วนะครับ
They've exhausted their use. I know.
ฟิโอล่าครับกำลังจะกลับบ้านครับ ตอนนี้ก็ตีป้อมไปครับเฟียร่าก็ไม่กล้าเข้าด้วย
Hmm.
ไปครับเฟียร่าครับ แฟดเลยนะครับ โอ้ยังไม่ทันทำอะไร ยืนตีธรรมดา
Tiny
ไม่ถึง เอาแล้วครับเฟียร่าไปแล้วนะครับ
Some real fun.
เลนล่างนี่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
Playtime's over.
เฟียร่ามาแล้วครับ ก็เฟียร่าก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก
Don't hold back.
วาดฟุตบอลโลก คนหิวก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนะ
โดนหนักจ้า
อามูมูเกือบตายนะครับเลนล่าง
Don't hold back.
เมื่อกี้เป็นเพราะความหิวของฟิโอล่านะครับ จึงได้ให้ผมได้คิวไป1คิว เพราะเจอผมชานั่นเอง การชาเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราตายได้ ภายในคอมโบเดียว
Oh no.
เลนบนครับได้คิวไปอีก1คิวนะครับ
They've exhausted their use. No one will
เวล่าหาย บิ๊กเวล่าหาย อ้าวเห็นแล้วเหรอ ไปช่วยแล้ว ตาย อ๋อ บีเขาลาได้ เราก็กลับเถอะ ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่น่าจะแรง ชิวชิว ชิวชิวแค่นั้น
Let the tag team
ไปครับ ไปช่วยเลนล่างกัน อ๋อ เลนล่าง เลนล่างไม่เหลืออะไรเลย สกอร์นำไป 8 สกอร์นะครับ
They're mine
ป้อมนำ 1ครับ
นอนหาย
Enemy.
เกือบตายนะครับผม เมื่อกี้ลีลาไปหน่อย อันติเลยลีเลย
นอนหาย
ถ้าเราหายก็บอกเด็ก มากลางแล้ว เวล5 ถ้าเราโดนกดเหรอ 1 ตาย 3
ไม่โดนนะ
I know what they desire.
What the fuck?
โอ้โหกูตายตาย
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
Shall
ยื้อไว้ให้ได้มากที่สุด โอ้ตาย เพื่อนทำไมยื้อไว้ได้ไม่นานเลยเพื่อน บิ๊กบอกก็โดนลุมให้ทำไง
How tempting.
ทารอนหายนะ ทารอนหาย แล้วก็มาแล้วนะ ทารอนจ๋า มาหาฉันหน่อย ไม่โดนสักอัน
It's too late for mercy.
ถ้าฟิโอล่าหายก็บอกด้วยนะครับบนครับ
Playtime's over.
ทารอนไม่กล้าออกมาตีคลิปเลยเหรอ ทำไมทารอนทำกับเราแบบนี้ อยู่ไหนอะ โอ้ อุตส่าห์อันติแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ ทารอน
Tell me a secret.
ทารอนเจอราชามเลือดเหลือแค่นั้นเองเหรอ
Don't you trust me?
โอ๊ย อ้อตายเลยทีเดียวเชียว ก็
Don't hold back.
ตายไปแล้วนะครับ ก็ยังจะเป็นวิญญาณมาอันติ วิญญาณอาฆาตแค้น โดนไปเต็มๆมู่เลย เอาเลือดไม่พึงประสงค์มานาเกือบเต็ม
How tempting.
มานาเกือบครึ่งหลอดดิพูดผิด เลือดไม่พร้อมในการบวก วายวายวายโอ๊ยทารอนมา น่ากลัว
I love
นั่นไงว่าแล้ว เกือบตาย ดีนะที่ไหวพริบดี ชามโดน skill เล่นนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย กาเลน กาเลน กาเลนอย่าบวกทีมานาเราไม่มี กาเลนยืนรีเลือดซะ ฟิโอล่ามันยังไม่ได้แตะป้อมเขาเลยเนี่ย แตะแล้วแค่คลิป ถอยครับกาเลนครับกาเลน กาเลนเกือบตาย
Trust me?
ยิเดินมาอย่างเท่ แล้วก็ได้คิวไปอีกหนึ่ง แล้วยิกำลังจะเอาหรือเปล่าครับ ยิครับ ยิครับ ยิ triple kill ไป อ้าว บิ๊ก คุณบิ๊กเขาใช้บาทเดียวกับผมเลยอะ
Mm.
โด อ้าวไม่กล้าเหรอ ไม่กล้าเหรอ
Don't hold back.
ออกมาเด้ เอาครับตอนนี้ครับฟิโอล่าครับได้เข้ามาบวกแล้วครับผม หรือเปล่าไม่บวก
Indulge me.
เอาครับคนบิ๊กครับจะเอายังไงดีครับจะบวกหรือไม่บวกดีครับผม
Don't you trust me?
<laughs> ก็เจอ การเล่นเอาไปได้นะครับผม เราก็ไปช่วยเลนล่างเอาคิวไปเรียบร้อยนะครับ บิ๊กมาช่วยเอาบูหน่อยเด้ ปล่อยเขาไปครับเลนล่าง
Don't hold back.
อ่ะบิ๊กไปกันล่างเลยเดี๋ยวเอาบูคนเดียวก็ได้
No one will
มาสเตอร์ยิได้ legendary ไปเรียบร้อยแล้วครับ9ตาย1ครับ
I know what
มาตีเอา stack เฉยๆไม่ต้องตาม กลับบ้านกลับบ้าน
Indulge me.
ไม่กลับดีกว่า มาสเตอร์ยิ legendary เป็นรอบที่2แล้วนะครับ ไม่ใช่รอบที่2ดิ นับก่อน ก็น่าจะรอบที่2แหละ
How tempting.
ทารอน1ตาย7ครับ คาทัศ1ตาย3ฟิออล่า1ตาย5อามูมู0ตาย3และซีออน3ตาย5ครับผม
Don't you trust me?
ฝั่งผมก็การเรน4ตาย1ครับ มาสเตอร์ยี10ตาย2อาริ คือผมเอง3ตาย0นะครับ คินเดรดครับ2ตาย2และ บาร์ครับ4ตาย1ครับ กลับบ้านดีกว่า เขาบวกกันครับ ก็บวกด้วยครับ มาสเตอร์ยี triple kill ไปนะครับ ขอละกันนะครับผม
Don't
ไม่เอานะครับไม่เอาไม่เอานะครับผม ไม่ดีครับไม่ดี
I know what they desire. Shut down. They're mine now.
ตายจนได้นะครับผม3 ตาย 1ครับผม ไม่น่าไปโชว์ช่ำเลยนะครับผม คุณบอสได้กล่าวไว้ว่าโซเซียนเหมือนเรียนมา คินเดดครับเกือบไม่รอดครับคินเดด และคินเดดรับมังกรไปได้นะครับ มังกร1ครับป้อมนำ6ครับสกอร์ต่อ สกอร์19ขอบอกคำเดียวแล้วคินเดดนี่แสบมากครับ
Shall we?
เอาละครับได้เวลามาตยิ ulti บวกครับผม skill 1ไป1ที ตอนนี้ครับมาตยีครับได้บวกอย่างสะใจมากครับผม ผมก็จะยื้อซีออนมาให้ครับ และมาตยีครับมาตยีจะ pentakill ไปแล้วครับผม ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ครับ เอาละครับ GG เลยครับผม จบอย่างสวยครับผม Victory เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันนะครับ